มะยมเงินมะยมทอง ไม้มงคลเรียกทรัพย์ เพาะเล่นยามว่าง อันนี้กำลังแต่งแต่ยังแต่งไม่เสร็จ มีต้นโพ ปลูก2ต้นเพื่อจะดัดเป็นบอนไซแล้วก็มี ต้นมะยมโขดมะยมเงินมะยมทองเนี่ยฮะ แต่ยังแต่งไม่เสร็จต้องแต่งก่อนต้องลงมอสลงอะไรก่อน ตรงนี้ยังไม่ขาย ตรงนี้มีเจ้าของไปละเดี๋ยว รอให้แตกยอดดีๆแตกดีๆแล้วเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้เจ้าของละ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่รอจัดทรงดีๆแต่งกระถางดีๆตอนนี้ให้มันฟื้นตัวก่อน นี่ใบบัวโขดแตกยอดละ เพิ่งเข้ามาใหม่ทรงสวยครับทรงสวยมากเลย ทรงบอนไซมะยมเงินมะยมทองเนาะ มันจะไม่ค่อยโตไปกว่านี้หรอกไว้ ประดับตามร้านค้าเอ่ยอะไรเอ่ยที่แบบ ทำธุรกิจอะเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันมะยมเงินมะยมทองไม้โขด อันนี้ลงกระถางไว้ เพื่อมันแตกยอดพอมันแตก ไอ้ดอกแตกหน่อปั๊บก็เปลี่ยนกระถางใหม่ ซึ่งไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ทนมาก อยู่ร่มก็ได้ อยู่ร่มก็ได้อยู่ แดดก็ดี ถ้าอยู่ร่มเลยมันก็คง ใบจะร่วงใบจะเฉาอ่ะ ก็ให้มันอยู่แดดบ้างเงี้ยสมมติ อยู่ร่ม3วันอยู่แดดสักวันหนึ่งหรือว่า3ชั่วโมงก็ยังดีเพราะมันเป็นไม้ที่ชอบแดด แล้วเป็นไม้ที่ไม่ต้องคอยรดน้ำทุกๆวัน3วัน4วันทีอาทิตย์ทีให้ทีอย่างเงี้ย อันนี้กำลังรอทรงอยู่ พอใบมันออกมาเยอะๆก็ต้องแต่งกิ่งมัน เหลืออยู่แค่ไม่กี่กิ่งแหละแต่ตรงนี้ต้องปล่อยให้มันออกก่อน สักพักพอมัน เราเห็นทรงมันละว่าจะเอาทรงไหน เราค่อยเอา ยอดออก เหลือไว้ให้มันสวยๆ ถ้าแบบนี้มันจะเยอะไป มันดูไม่เห็นทรงเนี่ยอย่างเงี้ย ปกติจะไว้กันแบบนี้ ถ้าแบบนี้มันดูลุงลังเยอะเกินไป